สบายดีนครพนมเอ้ย ธาตุพนมครับผมเห็นองค์ธาตุขึ้นตั้งงานตามตาแล้วครับ นี่ก็ใกล้วันงาน องค์พระธาตุพนมแล้ว วันนี้แวะเวียนมาทางนี้ก็เลยผ่านมาถ่ายองค์พระธาตุพนมนี่ครับผม เดินเข้าไปดูดีกว่า ไม่ได้มาหลายเดือนละ ดูบรรยากาศ ไม่มาเถอะต้น ปลายปีที่ว่าอู้ออกพรรษา สามเดือนเออสามเดือนได้ องค์พระธาตุพนมเปลี่ยนแปลงไปไงแล้วมาติดตามกันครับผม โอมครับผม โอ้โห โอ้ องค์พระธาตุพนมครับผม ในมุม ป้าย ครับองค์พระธาตุพนมเข้ามาจะจ้าง พระธาตุองค์พระธาตุพนม
เดี๋ยวจะติดถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟ เพียง ภิกษุสงฆ์สามเณรเถชีที่อยู่ในวัดพระธาตุ ท่านไหนที่อยากจะร่วมถวายสังฆทาน
ดูแล้วครับผม
บริเวณหลังวัดพระธาตุพนมติดกับปั๊มน้ำมันเชล
อืม
ให้ที่อยู่ที่ดินชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ
รอบๆเป็นยังไงมั่งดูบรรยากาศ โอ้กราบขอพรกัน
ท่านที่ร่วมทำบุญเสร็จแล้วขอให้ท่านเรียนก็ดีมีความสุข
อืม
ให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ให้สุขกายสุขใจมีที่เกษม ให้มีทรัพย์สินเงินทอง
โอ้ บรรยากาศสวยๆโอ้จะหนาวก็ร้อนอยู่
อ่ะเรียนเชิญสอบถามได้นะครับ
อืม
บูชาเหรียญพระธาตุพนมรุ่น บันดาลทรัพย์ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท องค์อุปถัมภ์วัดพระธาตุพนมเรา ครับไม่ได้แก่ครับ ก็คือ เออ เออลกลกหกซิ่วนะสุดยอดแล้วได้เลขนี้มา อาจสอบถามได้พี่น้อง รายได้ นะครับ
ไปครับองค์
นวะจะสวยเอ้ยสามกษัตริย์จะสวยกว่าแต่นวะนะ ถ้า ถ้าคนชอบนะยิ่งเก่ามันยิ่งสวยครับเพราะมันจะดูขลัง อืม ครับสามกษัตริย์มันจะเป็นเงินทองนาคนะครับ
ไป กราบองค์พระธาตุพนมก่อน ก่อนเข้าเราก็กราบเนี่ยขอพรเนี่ย
ครับ สอบถามได้นะครับ
อืม ครับผม
ถ้าพวกนี้ผมผมอธิษฐานอยู่คุณพ่อ
ไหว้กัน
ถ้าวันนี้ผมถูกหวยผมจะไม่เอาเนื้อทองคำ
โอ้ พื้นเย็นมากครับผม ไม่ร้อนครับอากาศร้อนกับพื้นเย็น
ผมจะเอาเนื้อเหรียญทอง ทองคำมันจะมีขึ้นเหรียญเป็นเหรียญ
อืม สาธุสาธุ
เป็นเรื่องถ้าผมมีนะผมได้ผมจะไปติด
เดินรอบ
อาจารย์บูชาพระสมานบอกที่เอเผม
สาธุสาธุ
ห้าพัน คนท่านขอบูชาผมห้าพัน ผมทำไม่พอ
องค์พระธาตุพนม
เราให้พระที่เอา ไม่เคยเจอกับรู้เรื่อง ที่สำคัญในอยู่ในนี้ เพราะว่าหลวงปู่ออกแบบไปแล้วในการนี้ แล้วก็เป็นรูปเป็นรูป สร้างอีกสร้างอีก รุ่นเดียวกัน ที่เป็นผู้สูงแล้ว หลวงปู่ออกแบบเองหลวงปู่จารมาเองยางข้างเขาเรียกว่าจานดูลงพระธาตุที่เขียนว่าเป็นลงพระธาตุสุดนะ แล้วก็จะเป็นรูปหยินหยางข้างหลัง บรรทัดล่างสุดเขาเรียกว่าประธานทรัพย์ ขนาดเหรียญยังไม่ออกคุณพ่อ ผมไม่ออก ครับผมเจอโรงงาน สามสิบเอ็ดครับ สิ้นเดือน สามสิบเอ็ดครับ วันศุกร์ครับ วันศุกร์ พอดีจะมากราบหลวงปู่ ครับ เพราะพิธีเริ่มบ่ายสองไม่เกินสี่โมงก็เสร็จ ครับผม ก็ หมดแน่พี่เรื่องบุญเขาผมเพิ่มก็ได้เหมือนกันเชื่อผม ถ้าผมยังยักไว้ให้ก็ได้ก็ยากหรอก ว่าผมเป็นคนแจกเหรียญแจกเหรียญผมกักมันไม่ได้นะผมยากถ้าผมว่า เอาไว้พี่น้องไว้อื่นเนี่ยไปท่าได้หลายแล้ว เออเดี๋ยวผมถือไว้สักร้อยเหรียญ แจกเหรียญทีตอนไหนเห็นแต่ไทยท่าได้ผู้เดียวเอาไว้ให้ปันผู้อื่นหน่อย ก็ขออนุโมทนา
ผม
สมัยนั้นเคยก็มาเรียน
เออเดินออกหลวงพระธาตุ อืม
ตอนนี้
รอบนอกครับผม ดูแลงานสวยงาม เป็นแปลงไปไงมั่ง ไม่มีที่บริจาคชุบชุมเหมือนแต่ก่อน
พูดพูดคุณหมาก็อยู่แต่ผม
แต่ก่อนมาเมื่อ หลายปีนี้ร้านแถวนี้เต็มไปหมด เดี๋ยวนี้ก็จัดเป็นระเบียบขึ้นมาหน่อยนึง องค์พระธาตุ โอ้ ครับผม ความสวยงาม เดินรอบเป็นยังไงมั่ง อืม อืม ไปเดินดูข้างนอกก่อน มีอะไรมั่ง โอ้ เหนื่อยออก มี ไหมเอ่ย โอ้ โอ้ องค์ ท้าวเวสสุวรรณก็ยังอยู่ โอ้ลมแรงมาก บรรยากาศ เราเคยเห็นที่นี่ กำลังเตรียมงานองค์พระธาตุพนม โอ้โห ลม อืม ไหนทำถนนไหนตรงไหน เชื่อ
ขึ้นไหว้พระด้านนี้ได้นะครับพี่
อืม ท้าวเวสสุวรรณ อืม อืม เนาะเปลี่ยนมุมมา โอ้ยยา อืม ครับบรรยากาศ บรรยากาศเล่นๆโอ้ องค์พระธาตุกำลังมีงานโอ้ย
ของมันมานี่
ไว้สนามสีเขียวมึงเห็นพี่แดงสีแดง
เอาเถอะเบิ่งโตตำนาน
เดินอ้อมมาครับผมเข้าองค์พระธาตุแล้ว ภายในวัด
ครับบางเหรียญก็อาจจะเต็มบางเหรียญก็อาจจะเหลือครับ แต่ว่า
เพื่อที่จะเข้าไปเวียนพัทธศิลาบูชาองค์พระธาตุพนมเพื่อความเป็นสิริมงคล ขอแจ้งให้ท่านได้ทราบว่าทางวัดมีบุญหลายบุญให้ท่านได้ร่วมทำบุญกับวัด ไม่ว่าจะเป็นถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟ ภัตตาหารเช้าเพลกับภิกษุสงฆ์สามเณรเถรชีที่อยู่ในวัดพระธาตุ ท่านไหนที่อยาก
เออ โอเคครับไปว่าลูกมา นะครับ
องค์พระธาตุพนม ถือตะงาน
เอาทีมจัดการได้ไหม เดี๋ยวเขียนว่ารับเองครับเรียนเอง
นม
ทำบุญเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าการจัดการของท่าน
เพื่อความเป็นสิริมงคล ขอแจ้งให้ท่านได้ทราบว่าทางวัด
ที่อยากจะร่วมที่อยากจะทำ
มีบุญหลายบุญให้ท่านได้ร่วมทำกับทางวัด
ก็ต้องขอเป็นบุญก็ต้องขอเป็นกุศลร่วมแรง
ไม่ว่าจะเป็นถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟ ภัตตาหารเช้าเพล
อย่างพระคุณพระพุทธรูป
กับภิกษุสงฆ์สามเณรเถรชีที่อยู่ในวัดพระธาตุ ท่านไหนที่อยากจะร่วมถวายสังฆทานก็สามารถบูชาได้ด้านนี้ได้เลยนะครับ
ขอได้เป็นบุญขอได้เป็นกุศลร่วมกันในครอบครัวได้สังวรนครพนมมาพร้อมครอบครัว
ตามกำลังศรัทธา ปัจจัยหยอดตู้ได้เลย
ร่วมทำบุญองค์พระธาตุ
ท่านบูชาสังฆทานเสร็จแล้วเรา
มาร้อยบาทบารมีพระธาตุพนมปกปักรักษาคุ้มครองครอบครัวให้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดใดมุ่งคิดอะไรไว้สมความปรารถนา
ท่านจะสะอาด จะให้สีให้ตัวประพรมน้ำพุทธมนต์ ผูกข้อคาดแขน เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวและครอบครัวของท่าน
ให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยให้โชคดีมีชัยสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอยู่แล้วยืนยงได้มาหนึ่งพันปี
และขอเชิญร่วมถวาย ผ้าห่มพระธาตุ ถวายเป็นพุทธบูชา
ฉันขอให้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยปีขอให้ท่านแข็งแรงตลอดไปสา
อีกทั้งยังเป็นการสมทบทุนซื้อที่ดิน ให้หลังวัดพระธาตุพนมติดกับปั๊มน้ำมันเชล
ธุ ให้มงคลที่ดีนะครับ
ให้ที่อยู่ที่ดิน
อยู่ที่ดีนะ
ชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ ท่านที่ร่วมทำบุญเสร็จแล้วขอให้ท่านเปรมปรีมีความสุข
เชิญครับ
ให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
สแกนจ่ายหรือจะ เป็นเงินสดก็หยอดใส่ตู้ได้นะครับชื่อและนามสกุลแล้วก็จังหวัดที่ท่านอยู่
ให้สุขกายสุขใจดังที่ใฝ่ฝัน ให้มีทรัพย์สินเงินทองกองอนันต์
จากมาที่ครับ
ขอให้ทุกท่าน
สวัสดีครับ
จงโชคดี ท่านมาเราดีใจท่านไปเราคิดถึง ขอให้ท่านเดินทางตลอดปลอดภัย
โอเคก็ได้ครับ
จะขึ้นรถลงเรือขึ้นเหนือล่องใต้
ไม่รีบร้อนเรียนเชิญผู้ในห้องธาตุครับ
ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ขอให้ปลอดภัยทุกการเดินทาง สาธุ
ครอบครัวคุณ ครอบครัวสามวัน หรือคุณภูสิทธิ์ คุณ ชันตรัตยารัตน์ใช่ไหมนะครับ ชัญญารัตน์ลูกสาว
เอ้ยเออลงแลนด์มาร์ค เด็กถ่ายรูป อืม พระธาตุพนมวรวิหาร องค์พระธาตุ พระธาตุพนมวร โขงนครพนมนะครับทางไปริมโขง ความสวยงาม แลนด์มาร์ค มีบรรยากาศข้าม มีไปตรง จั่ว ศาลานั้นก็จะเป็นริมโขง ถนนคนเดินริมโขง ริมโขงครับถนนริมโขง ความสวย
เอาคนติดต่อที่แม่ไปเป๊ะแล้ว
ธาตุพนม
เอ้ยนั่นงอแงอยู่
บรรยากาศ สองฝากฝั่งของ ริมทางร้านขายของ สมัยก่อนเจริญรุ่งเรืองตอนนี้ก็ drop ลงไปหน่อย ความงามกับเสาไฟ โอ้นะครับผม บรรยากาศ ความสวยงามมา นครพนมธาตุพนมใช่นครพนม ลมก็แรงคัก